แต่มันก็เปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ
เขานิยมถ่ายตอนกินกัน น้องผู้หิวโหยสองคนหิวมาก ที่บ้านของกินเพียบไม่กิน
เออ
ไปโชว์ผัดไทยกุ้งสด จานเท่าไหร่อ่ะ
40
ผัดไทยกุ้งสด2 จาน 80นมอีก20แม่เดี๋ยวนี้เงิน100ยังซื้ออะไรไม่ได้สมัยก่อนมี100ยังใช้ไป2 อาทิตย์ ลุงใหญ่ใช้2 อาทิตย์100ได้ตังค์ไปเรียนวันละ3 หลึง ตกเย็นไม่มีตังค์
ก็บีบมะนาวค่ะ
อยากกินขนมไปยืมเฮียติ รุ่นพี่ข้างบ้านสลึงหนึ่ง
แสดงว่าพ่อก็ใช้ตังค์เก่งอะดิ
<laughs> ตกเย็น
อืมกินอะไรมั่งวะที่ไม่หกมาเลยเนี่ย
เขาไม่เดินนะหมอ เขาไม่เดิน
ก็มาเที่ยวอ่ะ
เขามาเที่ยวไก่เหรอ
จะขาเขาใหญ่ว่ะ
อืม เขาเข้า
จะแต่งงานแล้ว
มาวะ
แฟนขอแต่งงานเขาแต่งปีหน้า
คือใช่เหนียวมาเลยเก่งมือไม้พ่อ ขับรถไม่ได้แล้ว ต้องหาน้ำล้าง
น้ำที่รถก็มี
บริเวณ cicada ต้องเรียกที่อะไรซิอะไรนะ
พิคาด้า
งานอะไรนะ
มอเตอร์โชว์
<laughs> งานสงกรานต์ <laughs> งานสงกรานต์งานมอเตอร์โชว์อีกลูก ก็รอภรรยาครับ ไปซื้อเขาเรียก อะไรนะ ซื้อนมลูกทำนมหกโทษพ่อ
อืมอืมอืม
<laughs> พ่อทำพ่อทำ พ่อทำพ่อทำ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับไม่แน่ออนทัวร์ มาแล้ว
อ้ำผัดไทยจานกี่บาท
40กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
ของหนูใส่พริกป่ะนะ
ไม่ค่ะ
นี่ชิมคำดิ
ให้แม่
แน่ใจนะไม่ใส่
ไม่ได้ให้ยกกับใส่ ในหอของของมันนะเห็น อืม
หนูกินให้ยุบคนที่พ่อกินไม่ได้แบบนี้มันไม่อร่อย
อือหือ
เฮ้ยเส้นอร่อยว่ะ
อืมอืม อ้วนนะหวานนะอ้วนนะเออกว่าจะฮูลาฮุปมาได้วันเนี้ย
ไม่ได้ทักกันรอบ
มันได้เส้นใหญ่ผัด
เนยโชติกาสวยไหม
หืม
ไม่รู้จัก
เนยโชติกา
ไม่รู้จัก
นี่ล่ะ
เมื่อกี้ตกลงน้องเนยเหรอ
เนยโชติกา
อืม เล่นละครช่องอะไร
ทุกช่อง
ดังไหม
ดังมาก เป็นนางร้าย
เหรอ เดี๋ยวเดินดูอีกคลิปนึงน้องเนยโชติกา
ไม่มีเขากลับไปแล้ว
อืมอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้เรียกน้ำย่อยไปก่อน5 นาที
คลิปที่พ่อแอบถ่ายเขาเหรอ
เออถ่ายเยอะเลยอะ มองมองพ่อใหญ่
เขาบอกลืมผ่านมาพี่เอาสาปลอมตัวมาจากประเทศไทย
อืม
ทำไมดาราเขาสวย เนาะ
อืม อืม เอาแค่5 นาทีพอ
ตัวนี้หยกใส่ไอ้หยกใส่ยังใหญ่เลยไอ้ป้าใส่นะพุงปิ้น
เพราะว่า กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามลุงใหญ่ ถ่ายนานเกิน5 นาทีแล้วเวลาอัพไม่ได้ มันเด้งกลับ เพราะว่าที่บ้าน Wi-Fi มันกาก
เขาเอาตังค์มาเดี๋ยวเปลี่ยนให้
Wi-Fi มันเปา